เราลงมากินมื้อเช้านะคะ อาหารดีเชียว เช้าขนาดนี้ยังมีไอติมอีกนะคะเนี่ย คอนซุป ข้าวโพดจ้า ไอเทรข้าวต้ม แล้วก็มีเครื่องข้าวต้มด้วยนะคะอันนี้จะเป็น มิโซะซุป สวัสดีวันที่ 3 นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ลานสกีจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวใส่ซับให้แล้วกันนะคะจำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้คือหนาวหนาวมากหิมะตกด้วย ก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่น อะไรนะ snowmobile แล้วก็จะมีไอเรือเนี่ย
Snowmobile ฮะใช่
ไม่รู้มันเรียกอะไรอะ
ลงไอ้ลงเรือกล้วยเหรอ
ใช่ใช่จำอะไรไม่ได้เลยค่ะเพราะผมไม่ได้อ่านอะไรมาเลยเนาะเขาพาไปไหนเราก็ไปตามนั้นแหละหนาวมากตอนนี้ทุกคน งึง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 
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
มัน อัปเดตล่าสุดตะกี้มันประมาณ-8อะค่ะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็คือหิมะตกมาทักทายเราตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลยนะคะ
อืม
เช้ามาก วันนี้เราจะไปกันประมาณ3ที่ก็คือมีลานสกีแล้วเดี๋ยวจะไปสวนสัตว์ตกแล้วก็จะไปที่หมู่บ้านราเมงไปกินราเมงกัน
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายเมืองเข้าไปที่ซัปโปโร ใช่ไหมใช่ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเป็นที่ๆไปนะคะ
ดูหิมะลงมือนี่เห็นไหมเนี่ยว้าว นี่ติดเสื้อเต็มเลย <laughs> โอเคจ้ะไปกันต่อ
นี่เดี๋ยวเราจะไปขับแบบนี้กัน snowmobile ของเราจะเป็นรอบ 11 โมงนะคะก็คือใครมาที่นี่ก็ต้องจองเป็นรอบๆไปนะคะดีอันนี้พี่ไกด์จองไว้ให้เราแล้ว สวยมากจ้า ขาวจั๊วขาวจั๊ว ขาวไปหมดเลยค่ะ
เมื่อกี้เฮียจมหิมะไปแล้ว
ไปเลย
ใส่หัวตัวเอง เสร็จแล้วเราก็มาแต่งตัวนะครับ เนี่ยต้องใส่หมวกกันน็อกนี่ ใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็คนขับเขาก็จะมีแต่งตัวเรียบร้อย
ก็คือเหมือนเป็นสายรัดแจ้งว่าเหมือนว่าเราจะไป ขับ snowmobile อะไรอย่างงี้ใช่
ไปขี่ใช่แล้วก็จะมีแบบสำหรับคนเดียวหรือสองคนอันนี้เป็นแบบสองคนก็จะเป็นสีนี้
ใช่ใช่ อ๋อโอเค
ถ้าเป็นคนเดียวจะเป็นสีขาวๆมั้ง
ค่า snowmobile เท่าไหร่นะ2 คน 18,000
18,000จ้ะ
เยน
ใช่
ถ้าคนเดียวจะอยู่ที่ 12,000
ใช่ครับ
ใช่มาแล้วเนาะครั้งหนึ่ง
ใช่
จริงๆเขาก็จะมีถุงมือแล้วก็มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะคะน่าจะต้องเสียตังค์เพิ่ม
แต่เรามีอยู่แล้วก็เลยเราก็
แล้วก็เอา
ดูออฟฟิศนะจ๊ะวันนี้ นี่ออฟฟิศว้าว ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า
เย็นมากเดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวก็รู้
じゃあ説明始めます。
อ่า
まず、
สวัสดีทุกคนนะคะ
足出してると危ないので、
ขาเนี่ยเวลาการขับเนี่ยให้เอาขาขึ้นข้างบนนะคะ
上に乗っけてください。
ก็คือ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเขาจะมาเบรกให้เราถ่ายรูปกันนะคะ
ใช่
ก็คือไงเฮียหนักขายจ้า เครื่องอะไรนะ 1,200 ซีซีเลยดึงไม่ขึ้น
เออเอาไม่อยู่
<laughs> สวยมากเลยค่ะ อ่ะ
อ่ะ
มันไหมนั่งท้าย
โอ้ยสนุก
<laughs>
ตากล้องจำเป็น <laughs> เฮ้เอามา
ว้าวเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ค่ะ experience ที่ทุกคนควรจะลองค่ะ
ใช่ สนุกมากเลย
เรายังไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมเอ้ยมันเรียกอะไรวะสโนว์บอร์ด
เออ สเก็ตกับสโนว์บอร์ด
ซึ่งคิดว่าถ้ามันล้มไปมันจะไม่มีกระดูกเปลี่ยน
น่าจะหงายท้องอ่ะ
<laughs> ก็เลยไม่เลือกที่จะไม่เล่นนะคะ
ใช่
ประมาณนี้
อย่างนี้ดีกว่า
safe อยู่ safe อยู่
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปคืนอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
โอ้
หิมะตกหนักมา
ตกหนักเลยจริง
กเขาบอกว่าวันนี้ใช่ไหมคะเป็นวันที่หิมะ
ตกหนักที่สุด
ปากแข็ง หิมะตกหนักสุดในรอบ5 ปี
5 ปีใช่
แจ่มมากเลยจ้าแล้วเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ
เออ
เรากำลังจะไปหมู่บ้านราเมง ในนี้ก็จะเป็นแบบว่าราเมงที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ใช่ป่ะคะ จะมีประมาณ 7-8 ร้านเขาก็เลยบอกว่าเหมือนกันทุกร้าน
ใช่
เค็ม
เออ
โคตรเค็มแล้วก็อะไรนะ
เข็มมากและเข็มที่สุด
เค็ม ประมาณนี้เขาบอกว่าร้านไหนว่างก็กินไปเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินเข้าไปกินราเมงกันก่อนทุกคนดูหิมะ อ้าวนี่คือตกหนักมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะมีประมาณ 7-8 ร้านเขาก็เลยแจ้งว่าถ้าร้านไหนว่างก็คือ
ร้านเนี้ย
ไม่มีคนเขาปิดไง
เออปิด
<laughs> ไม่งั้นมันมาไม่ถึงหรอก ก็คือร้านไหนว่างก็คือกินไปก่อน อันนี้ปิดเหรอ
ปิด
หรือว่าเต็ม
โอ้โห
โห เดินไปก่อนไหม โหคิวยาวมาก แล้วเราจะได้กินไหม โหไม่น่าจะได้กินหรือเปล่า เต็มทุกร้านเลยจ้า เดินตรงไปไหนอ่ะ
ทางนู้นเต็มใช่ไหมครับ เต็มครับผม
เต็มขับเลย
เครียดเลย
ให้เดินตรงไปไหนอ่ะ
ตรงนู้น
ข้ามถนนไป
เออ ไม่ก็คือเขาบอกว่า
นู่นเหลืองๆนู่นน่าจะอันนู้นแล้วก็คืออันนี้ถนนเราข้ามถนนนี้ไปแล้วเราก็เดินไปตรงนู้น
เออใช่ ใช่ ใช่ หนักสุดๆอะ
โอ้
มาแล้ว
อันนี้นี่มีร่องนี้อ่ะแต่มันจะจมอยู่นะ
เออนี่นี่
ก้าวดีๆ
ได้มั้ง
เป็นข้าวเป็นโตะ กินนี่ใช่ปะ เดินตรงไปตรงนู้นไหม
เออ
ร้านนี้ขายอะไรเนี่ยข้าวกับเกี๊ยวที่น้องบอกเปล่า
เอออันนี้มั้ง
เนี่ยไม่มีคนเลยเนี่ยเขาบอกว่าให้กินร้านเหลืองๆเนี่ย
เกี๊ยวซ่า เออ ส้มๆเหลือง
เออ โอเค
โอเค
เนี่ย
thank you
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาร้านราเมงนะคะจากถนนซอยราเมงเมื่อกี้คือคนเยอะทุกร้านเลยแล้วเขาปิดไป2ร้านมั้งแล้วคนก็เยอะมากเพราะว่าเป็นคนญี่ปุ่นที่เขามากินที่นี่กันนะคะเขาเรียกอะไรนะร้านอาหารที่แบบคนญี่ปุ่นที่นี่ก็นิยมเหมือนกันพอแก๊งเราลงคณะลูกเป็ดลงก็คือเต็มไปหมดเลยจ้า คุณไกด์ก็เลยแนะนำมาพี่เดินไปสุดซอยเลยค่ะมีอีกร้านนึงเพิ่งเปิดใหม่เราก็เลยเดินมาไม่ค่อยมีคนเพราะเขาเดินมาอีกถนนนึงสั่งไปแล้วเนาะเมื่อกี้เป็นเซตราเมงกับเกี๊ยวซ่าแล้วก็ของเฮียเป็นแบบน้ำข้นไม่รู้มาเรียกน้ำอะไรอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกแล้วก็เขาบอกว่าก็คือเป็นแบบน้ำใสเดี๋ยวรอดูกันค่ะ ให้ดูวิวข้างนอกก่อนหิมะตกหนักมาก อันนี้คือหนักกว่าเมื่อเช้าอีกนะ นี่จ้าราเมงของเรานะคะมาแล้วนะคะ ส่วนของเฮียนะคะก็จะเป็นราเมงที่เป็นน้ำข้นอ่ะไม่รู้เรียกอะไรอ่ะมันซุปโชยุไหม
ไม่รู้นะ
something ไม่รู้เหมือนกัน
หาชิมเนี่ย
โอเคแล้วก็ทั้งหมดอันนี้นะคะเซตละ 1,000 เยนเท่านั้น
ใช่ครับถูกมากเลย
พันหนึ่งก็ตีซะ2,250
ใช่
ราคาดีมาก
ประมาณ 250
ขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วมีเวลาจำกัด
ไงสบายใจหรือยัง
อย่าเอาหายาก
ซื้ออย่างไว ต้องใช้คำว่า วิ่งผ่านหน้าร้าน
5 นาทีจ่ายตังค์
<laughs> ยิบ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 เออไม่ต้องคิดเยอะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันจ้ะ
ให้เรามาทำอะไรกัน-4.9 องศา
เย่
เห็นยัง
อ่ะเดี๋ยวรวมกันตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะ
5 -5 แล้วเว้ย
เอา-5 ตอนนี้เหมือนเป็นผู้ประสบภัยเลย หิมะตกหนักมากทุกคน
ใช่ สุดๆหนาวจัด หมียังหนีหลบไปอยู่ในถ้ำแล้ว
คุณเฮียหายากเลย
หายากเลย
อยากมาเล่นหิมะ
อยากเล่นหิมะคันนี้หิมะตลอดทริป
อันนี้คืออะไรต้นฉบับไซบีเรียน
เออ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ ไม่
เจคอบ
มันเป็นหมาป่า
เป็นการมาเที่ยวสวนสัตว์ที่ เถิดเทิงว่ะ
ใช่สนุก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 จริง
กลางหิมะกันเลยทีเดียว
เออ
แล้วดูวางว่ายแนวขวางลงมาเลยนะ
เออ ควร
<laughs> มีการหันมามองด้วย หายากเลยไหมคะ
คลาสสิกเลย
หายากเลยไหมคะสุดยอด
โรแมนติกสุด
สุดอีกหนึ่ง experience เผื่อมีใครอยากลองแบบเรานะคะ
ๆใช่ ใช่
การมาดูสวนสัตว์ท่ามกลางหิมะตกหนัก
สุดยอดมากอ่ะ
-4 องศาเท่านั้นเอง เย็นมาก
เออ
คือถ้ามันเป็นวันไม่ใช่ถ้าเป็นฤดูหนาวอะค่ะสวนสัตว์เขาจะปิดเร็วประมาณ 3:30 เปิด
อืม ปิดเร็วอืม
10 โมงเนาะ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนอะไรเงี้ยเขาก็จะปิดแบบ
ใช่
4 โมงเย็น
อ่า
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อะไกด์พามาก็จะรู้แต่ถ้าใครมาเองก็ต้องเช็คเวลานะคะ
ใช่ ใช่แล้วดูเวลา
อุ๋งอุ๋งน่ารัก
โอ้น่ารักมาก
อุ๋งอุ๋งน่ารักจริงๆมีสัตว์เยอะมากแต่เหมือนว่ามันหิมะมันตกหนักแล้วน้องอ่ะเขาก็หลบเข้าที่พักกันหมดแล้วก็เลยไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่
เออเออเออ ใช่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  อืม
เดี๋ยวเราต้องเข้าซัปโปโรใช่ไหม
ใช่แล้ว
คืนนี้เราต้องไปนอนซัปโปโร 3 คืน
เข้าในเมืองแหละ ครับ
โอเคค่ะ ว้าว เย็นมากตอนนี้เราอยู่ซัปโปโรแล้วนะคะ
เออ ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินชาบูกันนะคะ
อ่า
ก็คือ เขาจองชาบูไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุณหภูมิคือ-1นะคะ -1 แล้วก็ หิมะตกจ้า
ใช่แล้ว
วันนี้คือหิมะตั้งแต่เช้าเล
เออ
ย ตอนนี้คือเราอยู่ใจกลางซัปโปโรใช่ปะชื่อถนนอะไรไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้อะ แล้วก็คือแบบว่าคนเยอะมากเป็นถนนแห่งความบันเทิง ของกินเยอะร้านช้อปปิ้งเยอะที่เที่ยวเยอะนี่เลย
อ่าฮะ ดูแล้วกัน
ตึง
นี่พิก้า
หนาวมากจ้า ครั้งแรกของเรานะคะกับการมาฮอกไกโดและซัปโปโรกับอุณหภูมิ-1กับช่วง
หายอยากกันไปเลย
กับช่วง
หนาวขนาดนี้
อะไรนะ หิมะตกอย่างนี้ครั้งแรกเหมือนกันที่มา
ใช่แล้ว
สุดยอด ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวแล้วนะคะเราจะมากิน ร้านนี้กันนะจ๊ะ เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ร้านบุฟเฟ่ชาบูแล้วนะคะ นี่เลยจ้าเป็นชุดหมู อันนี้น่าจะเป็นเนื้อได้เหมือนเรา แล้วก็จะมีปู อันนี้จะเหมือนไม่เหมือนอันที่แล้วเนาะ
นี่ปูโหยดูดิอันนี้นี่นี่นี่
ระวังหล่นระวังหล่น
นี่นี่นี่น้องเขาตัดมาให้ละใช่ไหมใช่นี่ไง
อย่าเอาชามออก
อ่า
โอเคอ่ะ
โอเค
อยู่เอาชามออกเดี๋ยวหล่นโอเคนี่แล้วเขาดึงมาให้เราด้วยนะคะตัดให้เราเสร็จสรรพชึ้งพร้อมกิน
เอาชอบ เออ เฮ้ยอันนี้สวยไหมเนี่ย
ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะกินแล้ว
ไม่แน่ใจ
<laughs> เค็ม
<laughs> เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
เขามีถุงมือให้เราใส่ด้วยนะ
อืม เอาเหรอฮะไม่ทันแล้วฮะเอาหน่อยแล้วกันเอาใส่ถุงมือหน่อยกัน
เนี่ยเขามีถุงมือให้เราใส่ด้วยนะใส่หน่อยก็ได้เนาะ
เดี๋ยวมือจะเลอะ มือจะได้ไม่ มือจะได้ไม่เลอะ
นี่อันนี้ก็เป็นชุดผักจ้า ใส่หมดเลยนะคะ
ใส่เลยครับใส่หมดเลยครับ
แต่เอาจริงปูอันนี้ไม่ค่อยถูกจริตเราเท่าไหร่นะ <laughs> ก็กินได้แหละแต่ว่าที่กินมาสองที่มันเค็ม <laughs> มันก็ได้อยู่แหละ
อ๋ออ๋อใช่ เป็นเหมือนกันหมด
ฟิวเนื้อเหมือนเบคอนเลย
เออเอาเหรอ กิน อืม มะนาวอร่อย
ใช่
อร่อย มะนาวอร่อย อร่อยเลยแหละ
นี่พอเรามากับไกด์นะคะเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้มาให้เรา
อืม อืม
ส่วนใหญ่ไกด์ไทยก็จะประมาณนี้มาแล้วจ้า ชึงชึงอันนี้คือเป็น
น้ำอ้อยเอ้ยไม่ใช่
น้ำอ้อย
ผิดช่อง
มากำไป
อ่ะ
หนึ่งสองช่ำปึ้ง เรา เติมหมู
คนคน
ข้าว นี่ อ๋อตรงนี้เป็นผัก โอเคโอเค
ไอ้ฝน
โอ้ย
โอ้ยมีครบเลยเว้ย้
โอ my god
แต่ก็คงแบบปลอยๆเลย
แต่มันหนาว
อ๋ออ๋อ ฮะฮะครับ ไง
โอ้ยออกมาจากร้านแล้วคือโอ้
หิมะเอ้ยไม่ฝนตก
ฝนตก
ใช่
แล้วตอนนี้คือหนาวมาก
เออ
คือตอนแรกอะแค่ว่าหิมะตกก็แย่แล้ว ตอนนี้คือแบบ <sighs>
ข้างหลังเราจะเป็นร้านที่เขาขายกล่องดนตรีเยอะๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากำลังรอเวลาให้คุณนาฬิกาเขาออกมาทำงานกิ้งกอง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 